สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับ Highway News เช่นเคยนะครับในวันนี้เราจะพาไปติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างทางเชื่อมผืนป่าและการขยายทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สี่ สายกบินทร์บุรีปักธงชัยครับสำหรับโครงการนี้เป็นหนึ่งในโครงการขนาดใหญ่ที่กรมทางหลวงเล็งเห็นความสำคัญนับเป็นเส้นทางแรกที่มีการก่อสร้างในรูปแบบผสมผสานอยู่บนพื้นฐานของการอนุรักษ์ธรรมชาติอย่างยั่งยืนโดยการก่อสร้างขยายทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สี่ ระหว่างกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ควบคู่กับการก่อสร้างทางเชื่อมผืนป่าโดยช่วงกิโลเมตร หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เป็นสะพานสูงยกระดับให้รถวิ่งบนสะพานเพื่อให้สัตว์ป่าสามารถข้ามฝั่งไปมาใต้สะพานถัดมาเป็นอุโมงค์ให้รถวิ่งลอดผ่านโดยถมดินด้านบนเพื่อเชื่อมระหว่างผืนป่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กับอุทยานแห่งชาติทับลานซึ่งขณะนี้การก่อสร้างมีความคืบหน้า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยเหลือการปูผิวลาดยางบนสะพานการทาสีตีเส้นจราจรการถมดินด้านบนสะพานการปลูกต้นไม้และการทำบึงน้ำกลับคืนสู่ธรรมชาติคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับโดยในช่วงเทศกาลปีใหม่คาดว่าจะมีประชาชนสัญจรมากเป็นพิเศษดังนั้นกรมทางหลวงจึงเตรียมเปิดให้ใช้อุโมงค์ชั่วคราวทั้งสองฝั่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมเป็นต้นไปเพื่อช่วยระบายปริมาณการจราจรหนาแน่นเมื่อโครงการก่อสร้างทั้งหมดแล้วเสร็จจะรองรับการขนส่งสินค้าจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือสู่พื้นที่เขตเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี เป็นเส้นทางที่สร้างความสะดวกปลอดภัยในการเดินทางให้แก่ประชาชนควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ธรรมชาติอย่างยั่งยืนและที่สำคัญจะช่วยระบายปริมาณการจราจรโดยเฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงอีกด้วยครับ